สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกครั้งนะครับ เบลธีรากรหรือในช่อง YouTube เบลบิลเลียนนะครับ วันนี้จะพามาชมเวฟ R125 นะครับ คันนี้ขายด้วยนะครับ คันนี้ขายด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาชมรอบ คันก่อนนะครับ รายละเอียดเครื่องและราคาเดี๋ยวผมระบุไว้ในคลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมรอบๆคันก่อนนะครับ มาเริ่มจากชุดหน้ากันก่อนเลยนะครับ คันนี้เป็นเวฟ 125R นะครับ ชุดหน้าไฟโคมไฟหน้าผมเบิกมาใหม่นะครับ เป็นสีชมพูบานเย็นนะครับ ปั๊มเบรกเดิมนะครับ มือคลัตช์ ลงมาชุดหน้ากันเลยนะครับ ชุดหน้าใหม่หมดทั้งชุดนะครับ โช้คหน้าเวฟ125เบิกใหม่ด้วยนะครับปั๊ม นิชชิน125ก็เบิกมานะครับ แล้วก็จานเวฟ125มิลลิ่งนะครับ ซื้อใหม่มาเหมือนกัน คันนี้ช่วงหน้าใหม่หมดเลยนะครับ ดุมมิลลิ่งดุม125มิลลิ่ง ก้านใหม่ขึ้นก้านใหม่แล้วก็ล้อก็ใหม่นะครับ โช้คยังไม่มีริ้วรอยนะครับ ชุดสีคันนี้ก็ถือว่าสภาพ ดีไปกลมๆ 90% นะครับ ปั๊มก็ไม่มีรอยตำหนิเลยนะครับ สายปั๊มดิสเป็นสาย HRV นะครับ คันนี้ไม่ได้ตัดแกนนะครับแค่ทุ้งแกนขึ้นบนนะครับ คันนี้ระบบไฟก็พอใช้ได้อยู่นะครับ เสียงแตรก็ยังดังอยู่นะครับ โอเคครับ แต่สีเรือนไม้มันออกจางหน่อยนะครับ ชิ้นดำก็เบิกใหม่นะครับเบิกแท้ศูนย์นะครับชิ้นดำเบิกใหม่ทั้งคันนะครับ ชิ้นนี้เบิกชิ้นนี้เบิก ครอบหน้ากากก็เบิก มาดูรายละเอียดเครื่องคันนี้นะครับรถคันนี้สเต็ปเครื่อง66ชัก5มิลนะครับ ลูก66มิลชัก5มิล วาล์ว28 32นะครับ วาล์ว28 32คาบู K เหลี่ยมปาก32มิลเหมือนกันนะครับ แล้วก็แคมเป็นสเปค66ชัก5นะครับ ท่อเป็นท่อผ่าสเปค66ชัก5เหมือนกันนะครับ คันนี้เครื่องยังแน่นนะครับ เพิ่งทำไม่นานนะครับ เครื่องไม่มีดังไม่มีควันนะครับ ปากเกณฑ์ชัก5มิลนะครับ เครื่องไม่ดังไม่ควันนะครับคันนี้ เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ เครื่องแน่นๆไม่ดังไม่ควันเอกสารครบพร้อมโอน
คันนี้ผมเปิดราคาอยู่ที่ 23,500 บาทนะครับ ราคายังต่อรองกันได้อีกสบายเลยครับ
ครอบแข็งฝั่งนี้ทำสีใหม่นะครับ ทำสีระบบ 2K นะครับ พร้อมหยอดโลโก้ Honda สีแดงนะครับ โอเคครับพักเท้าก็เป็นพักเท้าเวฟอาร์เจาะมิลลิ่งเอานะครับ ส่วนอาร์มเป็นอาร์มยืด2นิ้วของ TTK หรือ เรื่องตาคีนะครับ โรงกลึงเรื่องตาคี โคมไฟหลังก็เบิกใหม่นะครับ ส่วนโช้ค ก็เบิกใหม่นะครับ ยังไม่มีริ้วรอยใดๆเลยนะครับโช้ค สวยๆเงาๆอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูใต้เบาะกันก่อนนะครับ ฝนก็เริ่มลงแล้วนะครับตอนนี้ โอเคใต้เบาะก็พอใช้ได้นะครับไม่น่าเกลียด เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องเลยดีกว่านะครับพอดีว่าฝนกำลังจะตกแล้ว ฝนลงดอกแล้วนะครับ เดี๋ยวพามาฟังเสียงเครื่องเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอวางโทรศัพท์ไว้ในตะกร้าหน่อยนะครับมันจะ สตาร์ทแข็งหน่อย เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันนะครับรอบเดินเบานิ่งๆ รอบเดินเบานิ่งๆนะครับที่เป็นเสียงดังแกะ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 คือ ไอ หมุด อุดนะครับมันสะเทือน เครื่องแน่นไม่ดังไม่ควันนะครับคันนี้ ฝนตกแล้วเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงเครื่องก่อน เครื่องดับไปแล้วนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเสียงหน้ากากนะครับที่สั่นๆเป็นเสียงหน้ากากนะครับ เครื่องแน่นๆไม่ควันไม่ดังนะครับ เอกสารครบพร้อมโอน แผ่นป้ายทะเบียนก็มีนะครับแต่ผมถอดออกอยู่ยังไม่ได้ใส่กลับเข้าไป โอเคครับ พอได้แล้วนะครับ หากเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจเดี๋ยวผมให้ช่องทางติดต่อ Facebook กับเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ หรืออยากสอบถามยังไงก็สามารถโทรหรือทักแชทมาคุยกันได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมมันจนจบฝากเพื่อนๆพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คันต่อไปนะครับมีเวฟ R125 คันสีขาวอีกคันหนึ่งเดี๋ยวผม พามาถ่ายคลิปให้ชมกันนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ